ถามหาอะไร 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 แล้วมึงจะถามหาทำไม มึงจะถามหาไปทำไม ในเมื่อช่องเขาก็มีแล้วเขาก็เอาอัปเดตความเคลื่อนไหวตลอด ทำไมกูมีหน้าที่ต้องมานั่งตอบมึงว่าแฟนกูไปไหนกูยังไม่ถามเลยว่าพ่อมึงอยู่ไหน มึงจะถามทำไมกูอยากรู้ก่อนว่ามึงจะถามไปทำไมมึงได้ประโยชน์อะไรจากคำถามนี้ มึงจะถามเพื่อ ในเมื่อเขาก็มีช่องของเขาในการอัปเดตความเคลื่อนไหวตลอดเวลาเขาขายของเขามีช่องเขาทำอะไรเขาลงโซเชียลมึงไม่ไปตาม แล้วเป็นหน้าที่กูเหรอต้องมาคอยบอกมึงว่าคนในความสัมพันธ์กูไปไหนแฟนกูไปไหนพ่อกูอยู่ไหนแม่กูอยู่ไหน เพื่อ มึงมึงเป็นอะไร มึงเป็นอะไร มึงเป็นอะไร อืมเป็นเจ้าหน้าที่อำเภอเหรอกูต้องมารายงานมึง อืม ถามเพื่อคำถามอยากรู้แค่เฉยๆว่าถามเพื่อ แค่นั้นเลย ทำเหมือนพวก gossip สมัยก่อนชอบสาระแนเรื่องใต้เตียงดารา มึงเป็นก๊อต gossip เหรอ มึงเป็น gossip เหรอ ทำหน้าที่แบบอยากสาระแนเรื่องใต้เตียงชาวบ้านอ่ะเขาอยู่ไหนเขาทำอะไรอ่ะเพื่ออะไรมันได้อะไรกับชีวิตมึงกูถามก่อน การที่มึงต้องอยากรู้เรื่องของคนอื่นอ่ะเรื่องส่วนตัวที่เป็นเรื่องส่วนตัวมันทำให้มึงได้อะไรจากคำถามเหล่านี้ ที่กูไม่ตอบเพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรเยอะเลยคือมันไม่ได้อะไรจากการมานั่งตอบมานั่งบอกคนอื่นที่มาเที่ยววันๆเอามาสาระแนอยู่ เข้าใจเปล่า เข้าใจไหมคะประเด็นมันมีแค่นี้ไม่ได้มีเยอะไปกว่านี้ แล้วเขาก็มีช่องมันไม่ใช่ว่าเขาไม่มีช่องเขาก็มีช่องโซเชียลก็ไปตามสิ อยากรู้ความเคลื่อนไหวมึงก็ไปตามสิ ช่วยเหลือตัวเองบ้างสิ ทำไมไม่ไปตามอ่ะ ไม่ไปติดตามมันยากตรงไหน แค่กดติดตาม
สวัสดีค่ะ
อร่อยครับ ชอบกินก๋วยเตี๋ยว ชอบกินก๋วยเตี๋ยว เออพี่บุ๋มไม่เข้าใจมาเอาอะไร มาเอาอะไร เหนื่อยมาเอาอะไรคะ มาเอาอะไรจากที่นี่ที่นี่ไม่มีอะไรให้ค่ะ มาเอาอะไรให้มาเอาอะไรจากช่องนี้ค่ะงง ใช่ ที่ไม่ตอบไม่ได้มีเหตุผลเยอะเลย คือหนึ่งตอบแล้วไม่ได้อะไรสองแค่อยากให้คนน่ะ แค่อยากให้คนน่ะฝึกนิสัยแบบว่าอยากรู้เรื่องใครมึงก็ไปกดติดตามเขาสิ ไม่ใช่มาช่องอีกคนนึงถามหาอีกคนนึง ไม่ว่าใครทั้งนั้นน่ะเราจะรู้สึกว่า ต่อให้มีคนอื่นถามหาเราเราก็จะรู้สึกว่ามันไม่ใช่หน้าที่ของเขาที่เขาต้องมานั่งคอยบอกว่าเราอยู่ไหนอ่ะ ช่องเขาเขาควรพูดเรื่องเขา เขาควรพูดเรื่องเขาขายของของเขาคุยกับ อ่าอะไรอ่ะ คุยกับ เอฟ ซี ของเขากลุ่มคนของเขามันไม่ใช่หน้าที่ของเขาเหมือนพี่ปองก็เหมือนกันถ้าพี่ปองขายของอยู่แล้วมีคนถามหาว่าแพรรี่อยู่ไหนเราก็จะรู้สึกว่ามันไม่ใช่หน้าที่ของพี่ปองไม่ที่เขาต้องมาคอยตอบว่ากูอยู่ไหนทำไมมึงไม่มึงอยากรู้ว่ากูทำอะไรมึงไม่มาถามกู เข้าใจเปล่า นี่ไงเนี่ยมันสันดานแบบนี้นี่แหละนี่เห็นไหมเนี่ยพอไม่ตอบมันก็จะสันดานสันดานชาติหมาแบบนี้แหละเห็นไหม ถ้าไม่ตอบมีปัญหาแน่นอนเฮ้ยมันจะเลิกกันแล้วมั้งเฮ้ยมันคงไม่ถูกกันมันถึงไม่พูดถึงกันแม่มึงตาย แม่มึงตายรีบไปเผาเลย เออ แม่มึงตายรีบไปเผาเลยเนี่ยสันดานสันดานชาติหมาเป็นแบบนี้เลยแบบที่อีนี่นะเด็กที่คอมเมนต์เนี่ยใช่เลย ถ้าไม่ตอบปุ๊บมันจะไปอย่างนั้นเลยเพราะว่ามันอยากรู้ ถ้าไม่ได้อยู่ด้วยกันหายไปปุ๊บจะถามหาเพราะอยากรู้ว่าอยากคบกันไหมเลิกกันยังเนี่ยสันดาน สันดานเป็นแบบนี้เลยแบบนี้แหละ แบบนี้เลยใช่ใช่เลยใช่เลย อืม แบบนี้แหละ นั่นแหละ มันกวนตีนมันไม่ได้มีอะไรหรอก มันแค่กวนตีน โปรไฟล์ยังไม่มีเลย โปรไฟล์ยังไม่มีเลย เยอะเยอะมีเยอะค่ะ
เดี๋ยวมาค่อยหาโต๊ะให้
เป็นไงกินไหม
อะไรอาจารย์
เอาอีกไหมเอาอีก
เราของอาจารย์เหรออาจารย์พูดแต่ในไลน์เนาะไม่กินไม่กินไม่กินของอาจารย์หรอจังหน่อยเนี่ย
เออมันชื่อ โคตรหัว
น้ำเปล่าก่อน
วันนี้ไม่น่าไม่น่าจะได้ปักตะกร้านะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะไปเที่ยวแป๊บหนึ่ง ก๋วยเตี๋ยวอร่อย ใครเบื่อเบื่ออาหารสั่งก๋วยเตี๋ยวไปกินเด้อ
ห้องตัวแซ่บกว่าจาน
ขออนุญาตเก็บชามออกให้นะคะ
อืมแซ่บ
ทุกคนมีพื้นที่ค่ะของใครของมัน อยากรู้เรื่องใครก็ไปติดตามคนคนนั้น ยกเว้นว่าเราอยู่ด้วยกันก็คุยได้ถามได้ไม่เป็นไร แต่ถ้าไม่ได้อยู่ด้วยกันหรืออยู่อยู่ในบริบทเช่นสมมติ อ่ะแฟนดิฉันขายของอยู่อย่างเงี้ยก็ไม่ควรจะไปแบบไปถามว่าแพรรี่อยู่ไหนแพรรี่ไม่มาเหรอเพื่ออะไรมึงจะไปถามเพื่ออะไร ถามแล้วมึงได้อะไรวะกูอยากรู้จริงเวลาถามอะไรแบบนี้คำถามแบบนี้ หรือไม่รู้จะถามอะไรถามอย่างนั้นแหละ ถามไปเฉยๆเงี้ยไม่รู้จะถามอะไร <laughs> ไม่รู้จะถามอะไรใช่ไหมหรือว่ายังไงไม่เข้าใจ อืม สองจานอิ่มเลย กาแฟแก้วหนึ่งพอ เดี๋ยวไปเดินย่อยเอา โอเคไหม
นัวรสแต่ตอนนะกินได้อาจารย์
ฮะ
อร่อยไหมอาจารย์
อร่อยกิน
อร่อยก็กินเยอะ
กินไปบ่นไปค่ะพี่ชื่อ ตามสไตล์เรา ตามสไตล์เรา
ได้อีกเป็นชั่วโมง
มันมีหลายสาขาค่ะทองสมิธ อะไรนะ
เป็นชั่วโมงอ่ะต้องสามสิบเปอร์เซ็นต์เอง
ไม่ต้องรีบก็สั่งอะไรมากินเดี๋ยวมันมีของหวานด้วยนะ
อืม
มี
นั่งไปก่อนไม่ต้องรีบ
ของหวาน ไม่จะสั่งก๋วยเตี๋ยวมากินอีกนะเนี่ย
ก็สั่งเดียวแต่อยากกินก็สั่งเลย
ต่อเมนูหน่อย
เอา ไม่ต้องเอาแล้วเอาเอาเนี้ยนึงดิง่ายดี อาจารย์อาจารย์
ตายตายแล้วกูจะเลี้ยงมึงไหวไหมเนี่ยกูจะเลี้ยงมึงไหวไหมเนี่ย
อะไรก่อน ผมกินได้ห้าถ้วยอาจารย์เนี่ย เอา
ติดต่อ
เข้าจิหูเทียนได้ปะเนี่ย
เปิด
คือตะยานนะวะ
เปิดเมนูก่อน
เมนูแมว
เอารถมาล้างค่ะเอารถมาล้าง
อีหนึ่ง
อีหนึ่งมันเป็นตกหมูสด
อืม
แล้วเดี๋ยวว่าจะไปอยุธยาหน่อยไปเที่ยว
เอาอันนี้เขาเรียกเส้นเลยนะ
บะหมี่
เป็นอะไรมี มันเป็นกระดองฟอง
นี่นี่เนี่ย
เอาทั้งสองถ้วยได้ป่าวะ อาจารย์กินสองถ้วยได้ไหม
เอาไว้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมันกินไม่หมด มันเยอะนะ
แล้วก็สี่
อันไหน
สี่สาม
สี่สาม ที่อยู่พี่แล้วพี่ โอ้มันคือขำวะ มันจริงไหมทางนี้วะมันนี่นะ
ไม่ได้อยู่บ้านค่ะพี่ไม่ได้อยู่บ้านมางานครับพรุ่งนี้มีงานบรรยาย
มันจีตัวเนี่ย
กลับบ้านมาที่ยี่สิบ ด่าแล้วกินแซ่บไม่ได้อยากด่านะแต่บางทีมันแบบหงุดหงิด อวตาร แล้วบางคนชอบว่าดิฉัน แพรรี่ปากจัดโอ้ยกูก็จัดเป็นบางคนไหมกูก็ไม่ได้ปากจัดกับทุกคนนะ กูก็พูดเพราะกับคนที่พูดเพราะกับกูอยู่นะ กูไม่ได้ปากจัดกับทุกคนนะปากจัดเฉพาะกับคนที่มันแบบ ไม่รักษามารยาทกับคนอื่น เท่านั้น
สั่งของหวานหน่อย
ได้ค่ะ
ตัวฟรีสองครับรสช่อง
ได้ค่ะลูกค้ารับเป็นอีหนึ่งน้ำตกหมูสดเส้นบะหมี่เผ็ดสองนะคะผักบุ้งผักโรยกระเทียมเจียวใส่ได้ปกตินะคะ ค่ะไม่มีรายการแพ้อาหารนะเพิ่มทานที่ร้านนะคะ
ใช่ค่ะใครดีเราก็ตอบดี ใครมาก่อกวนเราก็ด่า แค่นั้นเอง มันกินได้ไหมกินไม่หรอกเวลาเลี้ยงมันนานๆมันกลับมาไทยที
ไปดูอาจารย์ก่อนนะ เราไปเคาะให้อาจารย์
สมัยเรียนเนี่ยสมัยเรียนนี่โดนตีขาลายเลยนะ
อืม
โอ้ดิฉันตีหนักมากโดนเยอะกว่าคนอื่นนะ
ตามตีวรวิทย์ด้วยเหรอ
ตี
โอ้ระดับผมเลยอาจารย์
มันไม่ขึ้นเรียน
อาจารย์กล้าตีผมเลย
มันโดดเรียน
อืมล็อกล็อกกุญแจไว้หน้าห้องนะแต่เข้าหลังห้องนะ
เออ ไป
ตี
ไปกี่ของยุ่ย
ตีเลย
อืม
ไปกี่ของยุ่ขังกันหน่อย
อืม
อันเขาเอาเขาเอาน้ำดินน้ำมันยัดคู่แอร์ไหมแอร์น้ำออก
เดี๋ยวไปแข่งเราอะ
ไม่แกล้งหรอกจะว่าบอกเกี่ยวได้ไปยอมรับหรือได้เอาเรื่อยมาตัดออกอย่างนี้
นะ
เดี๋ยวตัวนะนะมันยังเกินสร้างว่าเบิ่งเนาะ
ดื้อกัน
ไอ้แก้วไอ้แก้วนี่ดื้อเงียบ
อืมดื้อนะพี่แก้ว
เงียบ แบบ แบบไม่พูดอ่ะดื้อแบบดื้อแบบตาใสอ่ะ เวลาว่ามันไม่เถียงนะ
ครับครับ
แต่อันนี่แต่อันนี่แบบ โอ้โหดื้อเงียบ สุดยอด ทุเรียนขายทุเรียนขายเมษานะคะทุเรียนขายเมษา ทุเรียนขายเมษา อยากกินแล้วเหรอเดี๋ยวพอเวลาขายจริงก็ไม่อุดหนุนกันอีก อยากกินแล้วเหรอคะ เดี๋ยวเวลาขายจริงก็ไม่อุดหนุนอีก อืมตอนนี้อยากกิน
ซุปไปพูดเกียรติเป็นตะมวนเลย
เซ็นทรัลจันทร์ไม่มีทองสมิธค่ะ อันนี้เซ็นทรัลลาด อยู่เซ็นทรัลลาดพร้าวค่ะ อยากให้มีนะเซ็นทรัลเซ็นทรัลจันทร์ไม่มีร้านก๋วยเตี๋ยวอร่อยเลย มีแต่อะไรอ่ะ ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ที่ขายดีก็เป็นพวกแบบ ชาบู ชาบูซุกี้ ร้านก๋วยเตี๋ยวไม่มีร้านอาหารน้อยมากเลยเซ็นทรัลจันทร์อ่ะ
ขอเชิญหมายเลข A ศูนย์สามหนึ่ง A ศูนย์สามหนึ่ง ขออนุญาตค่ะ รับห้องน้ำไว้ที่
ยังไม่กลมกลมกลมสิยัน มันเป็นลูกเหรอ ไปเด้อ เข้าไปหาก๋วยเตี๋ยวเขาหรอก
ขออนุญาตนะครับหมูสดบะหมี่เผ็ดระดับสองสั่งเพิ่มนะครับรอชามร้อนครับ
อันคอตะคอตะเกียบอันหนึ่งครับ
สองชามอิ่มกำลังดี ไม่เยอะไม่มากเกินไป
เพิ่นบอกใส่เฮาเด้
ได้หมดค่ะข้างหลังมันมีกระจกกั้นมันมีเป็นโซนๆแต่ feeling บรรยากาศร้านสวยมากเนี่ยถ้าเปิดคาเฟ่อยากเปิดแบบประมาณนี้นะคะ สวยอะ ร้านแบบแนวแบบวินเทจวินเทจ มีสังกะสีแบบเป็นพ็อปเป็นอะไร
เออว่ะ เขารู้ในว่ารถเฮามันสิเลี้ยวบ่เลี้ยวนี่ สแกนนั่นเบิ่งบ่
มันจะขึ้นไง
ทะเบียนไหม
เป็นคนกินง่ายครับ มื้อแรกของวัน มื้อแรกของวันอีที่มาคอมเมนต์คอมเมนต์เมื่อกี้อะมาคอมเมนต์ตอนที่ยังไม่ได้กินข้าวด้วยนะ <laughs> โมโหหิวโมโหหิวอยู่เมื่อกี้ โมโหหิวอยู่ค่ะเมื่อกี้
อันนี้สวัสดีค่ะเชิญค่ะ
โมโหหิวอยู่ประชื่น กำลังโมโหหิวอยู่มันยังมาคอมเมนต์ว่าเราอีก พรุ่งนี้เดี๋ยวได้เจอค่ะอาจารย์เบียร์
ก็ไปขอถ่ายรูปแล้วก็จ่องมันนี่ถ่ายมันเงินเดียว มีเวลาอยู่เปล่า เมียนบอกมันเพิ่นอันนี้มากกว่าไหนเขาถ่าย เอาไหม ถ่ายมา
ก๋วยเตี๋ยวค่ะ ก๋วยเตี๋ยวค่ะคุณบีก๋วยเตี๋ยวค่ะ ก๋วยเตี๋ยวทองสมิธ ก๋วยเตี๋ยวทองสมิธค่ะ ขอบคุณพี่แตงค่ะ ขอบคุณพี่แตงค่ะ เอาน้ำเปล่าสักแก้วหนึ่งสิ
ขอน้ำเปล่าแก้วหนึ่ง
พี่หมามีขอบคุณค่ะ วันนี้ไม่ได้อยู่บ้านค่ะพี่ กลับบ้านวันที่ยี่สิบ
เอาน้ำเปล่าเพิ่มกดเลยใช่ไหม เอาน้ำแข็ง
ขอน้ำแข็งด้วย
เอากี่แก้วเดียว พอแล้ว
ไม่ได้อยู่บ้านนะสิ มาทำงานก่อนหาตังค์ก่อน ช่วงนี้กรอบ กรอบจะเป็นหมี่กรอบอยู่แล้ว
โดนเป็นล้าน
พี่เจมี่ลูกค้าออกไปเดี๋ยวแปะ
ไม่ตื่นนะ นี่ค่ะนี่เต็มเลยนี่ นี่นี่ ต้องไปหาพี่หมออ้ำ ต้องไปหาพี่หมออ้ำมา โอ้สปปลาวได้เลยค่ะยินดีค่ะเป็นสิว เป็นสิวค่ะ มาร์กหน้าเยอะเกินไป สวัสดีพี่เมธินีค่ะ ก๋วยเตี๋ยวลิ้นวัวทองสมิธหนึ่ง แล้วก็ น้ำตก เนื้อตุ๋นหนึ่ง เส้น เส้นอะไรวะเส้นบุก กับ มีเหลืองค่ะ อร่อย สองจาน อิ่มเลย มีเป็นพันอ่ะมือเนี่ย เอ๊ะมันมันเป็นเส้นบุกหรือเส้นอะไรเลยนะที่สั่งเมื่อกี้ เส้นอะไรนะอาจารย์สั่งเส้นอะไรนะ
เส้นบุก
เส้นบุกจริงๆชอบกินก๋วยเตี๋ยวเส้นวุ้นเส้นประชื่นแต่มันไม่มีครับ มันไม่มีปกติชอบกินวุ้นเส้นแต่มันไม่มี บอกให้เอาน้ำเปล่ามาแก้วหนึ่ง ทุเรียนรอเมษานะจ๊ะรอทุเรียนเมษานะจ๊ะทุกคน ลูกค้าทุกท่านรอทุเรียนเดือนเมษานะคะ ขอบคุณครับ เดี๋ยวแป๊บนึงจะไปแล้วนะคะทุกท่าน ทุกท่านทุกคน ไม่รอแล้วน้ำแข็งกูไม่ได้แล้ว เดี๋ยวจะไป จะไปเดินช็อป อ๋อเราเป็นผู้หญิงเหรอขอโทษค่ะ อ๋อต้องดูเบาๆเหรอต้องดูยังไงต้องอย่างเงี้ย อย่างนี้เหรออย่างนี้เหรอคะอ๋อแล้วประมาณนี้เหรอ อ๋อเขาบอกว่าให้ดูเบาๆ อย่างนี้เหรอ หนังจีนเคยดูไหมเคยดูหนังจีนไหมเคยดูหนังจีนไหมเคยดูหนังจีนไหม <laughs> หนังจีน หนังจีนเวลาเช็ดปากอะเคยดูหนังจีนเวลาเคยดูหนังจีนเวลาเช็ดปากไหมครับ เคยดูหนังจีนเวลาเช็ดปากไหม มันจะดูสะดิดสะดิ้งไปไหมครับ ทุกคนเดี๋ยวต้องไปแล้วนะ เดี๋ยวถ้าว่างๆมาไลฟ์ใหม่ แต่ไม่บอกว่าตอนไหนนะครับเพราะยังไม่รู้ว่าจะว่างตอนไหน เออ ป้าชื่นน่ะเป็นคนขี้ร้อนนะป้าชื่นน่ะเป็นคนขี้ร้อนนะวันนั้นชวนไปเดินสวนนก ฉันไม่ไปป้าชื่นบอกไม่ไปกูไม่ไปร้อนป้าชื่น เป็นคนขี้ร้อนนะป้าชื่นน่ะ <coughs> ถึงว่าทำไมขาวขาว ขาวมากเป็นคนแก่ที่ผิวพรรณดีมาก <laughs> เอ๊ะสรุปชมหรือว่าสรุปชมหรือว่าวะเป็นคนแก่ที่ผิวพรรณดีมากผิวพรรณดีมากเลยอ่ะขาว ขนาดฟอร์ดยังบอกเลยว่าผิวพรรณดีฟอร์ดบอกว่าป้าชื่นผิวพรรณดี ผิวพรรณดีเพราะไม่ออกแดดไง อืม ให้เขาเช็คเช็คบิลให้หน่อย